บางทีคนเราก็แปลกพูดอย่างหนึ่งแต่กลับทำอีกอย่างหนึ่ง ลองมาฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ดูครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าดีๆมีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญนะครับไม่รบกวนเวลาคุณมากจนเกินไป สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับผมตั้งชื่อเรื่องเล่านี้ว่าหัวขโมยผู้ซึ่งเกลียดขโมย เรื่องราวนี้จะมีสาระและให้แง่คิดอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งครับว่าชื่อว่าโก มีอาชีพนะครับเป็นพ่อค้าขายของเก่า เขามักที่จะตระเวนไปที่ต่างๆครับเพื่อหาของเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนำมาขาย แต่แท้จริงแล้วครับนี่ไม่ใช่อาชีพหลักของของเขา อาชีพหลักของเขาครับมันคือการลักขโมยดีๆนี่เอง เขามักใช้การตระเวนไปที่ต่างๆครับบังหน้าเพื่อที่จะไปขโมยของยังบ้านของคนอื่น มีแล้วมีอยู่วันหนึ่งครับผมเขาดันบังเอิญไปเจอทองที่เก็บซ่อนไว้ในสวนของเศรษฐีคนหนึ่ง ที่เศรษฐีเนี่ยนำมาฝังไว้ใต้ดินพอดี เขาก็ไม่รีรอเลยครับผมที่จะขโมยทองนั้นมาทันที แน่นอนครับ ว่ากว่าเศรษฐีจะรู้เรื่องครับก็คงอีกนานเพราะคงไม่มาขุดทองที่ตัวเองฝังเอาไว้นะครับดูบ่อยๆ เมื่อได้ทองมาแล้วครับชีวิตเขาก็เริ่มใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่า ปริมาณทองที่เขาได้จากสวนเศรษฐีเนี่ยค่อนข้างมากและก็ทำให้เขาเนี่ยพอที่จะสบายไปตลอดชีวิตเลยการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยครับมากจนเป็นที่สะดุดตาของคนอื่น เพราะว่าจากการที่เขาเนี่ยเป็นคนขายของเก่าปกติเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราเหมือนอย่างตอนนี้แต่ตอนนี้ครับเขาใช้ชีวิตหรูหรามากจนสะดุดตา คนหลายๆคนจนเกินไป จนในที่สุดครับผม กลางดึกคืนหนึ่งก็มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาลอบทำลายเขาจนสลบไป และสุดท้ายครับก็ขโมยทองทั้งหมดที่เขามีอยู่ไปนั่นเอง พอเขาฟื้นขึ้นมาในตอนเช้าเขาก็พบว่าทองทั้งหมดนั้นได้หายไปจนเกลี้ยงเลย รวมถึงของมีค่าอื่นๆที่เขามีด้วยเช่นกัน สิ่งที่เขาพอจะทำได้ตอนนั้นก็คือได้แต่นั่งร้องไห้ครับก่นด่าที่ตัวเองต้องมาเจออะไรแบบนี้ และตั้งแต่วันนั้นครับเขาก็เกลียดหัวขโมยทุกคน ที่เขาพบเจอหรือยังไม่พบเจอ จากเรื่องราวนี้ครับเราเห็นอะไรกันบ้าง เรื่องราวสุดย้อนแย้งนี้นะครับผมทั้งๆที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นขโมยแต่เมื่อถึงคราวตัวเองโดนขโมยเนี่ยกลับไม่ชอบเอาซะงั้น รู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วนะครับตัวคนเราเองทุกคนก็มักเป็นเช่นนี้นะครับ ไม่ชอบอะไรแต่ดันทำแบบนั้นกับคนอื่น บ่อยครั้งนะครับผมที่ไม่ชอบให้ใครมาดุมาว่าแต่เมื่อได้มีโอกาสเราก็ไปดุเราก็ไปว่าคนอื่น เราครับมักจะเผลอทำในสิ่งที่เราไม่ชอบกับคนอื่นเมื่อมีโอกาส ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยควบคุมไม่ได้นะครับแต่บางทีมันมีพลั้งมีเผลอกันออกไป สิ่งที่เราเคยโดนกระทำมาครับหรือพบเจอมาในอดีตบางทีครับมันได้กลายมาเป็นปมในตัวของคนเรา ไปโดยปริยาย มันทำให้บางครั้งครับเราแสดงออกในสิ่งนั้นเพื่อที่จะระบายมันออกมา ระบายสิ่งที่เราเคยโดนออกมา เราจึงได้เห็นนะครับว่ามีคนบางคนที่โดนทำร้ายมาตั้งแต่เด็กโตมาเนี่ยเขากลายไปเป็นคนที่ชอบไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็กลายมาเป็นอาชญากรรมในหน้าหนังสือพิมพ์หรือหน้าข่าวที่เราได้เห็นกันในทุกๆวัน มีตัวอย่างมากมายกับเหตุการณ์แบบนี้ครับที่เกิดขึ้นที่เห็นอยู่เป็นประจำวันสิ่งนั้นน่ะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักวิธีการจัดการกับความเจ็บปวดของตัวเอง สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการจัดการกับความเจ็บปวดนั้นนั่นก็คือการก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้น แปรเปลี่ยนความเจ็บปวดที่มี เป็นพลังที่ใช้ขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิตของเราให้ไปต่อในวันข้างหน้านั่นเอง สิ่งสำคัญที่เราควรจะท่องเอาไว้ในใจนะครับ นั่นก็คือไม่ชอบอะไร ก็อย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่น ถ้าทุกคนนะครับคิดได้แล้วก็ทำได้ อย่างที่บอกไปเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าโลกใบนี้มันจะสวยงามและก็น่าอยู่ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว ก็จะใครชื่นชอบเรื่องราวนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ผมไว้เราจะมาพบกับเรื่องราวดีๆมีสาระให้แง่คิดอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์ แล้วมาเจอกันใหม่กับในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ